ส่วนร่วมในการทำงาน
ที่ห้องประชุมสามชั้นสามศาลากลางจังหวัดเพชรบูรณ์นางสาวอรพิน ศพโชคชัยผู้แทนอกพรเกี่ยวกับการพัฒนาและส่งเสริมการบริหารราชการแบบมีส่วนร่วมและสำนักปลัดกระทรวงพาณิชย์พร้อมคณะเข้าตรวจติดตามและประเมินเชิงคุณภาพโครงการกรีนมาร์เก็ตจังหวัดเพชรบูรณ์เพื่อรับรางวัลความเป็นเลิศด้านการบริหารราชการแบบมีส่วนร่วมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ในระดับดีเด่นโดยมีนายไกรสรกองฉลาดรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ให้การต้อนรับและบรรยายสรุปนโยบายการบริหารงานของจังหวัดและภาพรวมการบูรณาการแบบมีส่วนร่วมการดำเนินโครงการกรีนมาร์เก็ตเพชรบูรณ์พร้อมด้วยนายสุพลศรีทับทิมพาณิชย์จังหวัดเพชรบูรณ์หัวหน้าส่วนราชการสมาชิกโครงการกลุ่มสหกรณ์กรีนมาร์เก็ตเพชรบูรณ์เข้าร่วมนางสาวอรพินศพโชคชัยผู้แทนอกพรเกี่ยวกับการพัฒนาและส่งเสริมการบริหารราชการแบบมีส่วนร่วมกล่าวว่าสำหรับคณะที่มาตรวจติดตามในครั้งนี้เป็นคณะมีหน้าที่คัดเลือกหน่วยงานที่มีการทำงานที่เปิดโอกาสให้ประชาชนมีส่วนร่วมและความร่วมมือจากส่วนต่างๆซึ่งการตรวจติดตามในวันนี้เป็นการตรวจติดตามการบริหารงานของจังหวัดและภาพรวมการบูรณาการแบบมีส่วนร่วมการดำเนินโครงการกรีนมาร์เก็ตเพชรบูรณ์ที่ส่งเข้าประกวดขอรับรางวัลความเป็นเลิศด้านการบริหารราชการแบบมีส่วนร่วมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยโครงการกรีนมาร์เก็ตเพชรบูรณ์เป็นโครงการที่อยู่ในเกณฑ์ที่จะได้รับรางวัลดังกล่าวในระดับดีเด่นจึงต้องมีการตรวจในเชิงคุณภาพในการดำเนินโครงการเพื่อยืนยันผลโดยโอกาสนี้ผู้แทนอกพรเกี่ยวกับการพัฒนาและส่งเสริมการบริหารราชการแบบมีส่วนร่วมได้ฝากถึงผู้ที่ดำเนินโครงการกรีนมาร์เก็ตเพชรบูรณ์ว่าตลาดสินค้าเกษตรอินทรีย์เป็นตลาดใหญ่และกำลังขยายตัวการขายสินค้าเกษตรอินทรีย์ความเชื่อมั่นสำคัญมากสินค้าต้องปลอดสารจริงๆหากพบว่าสินค้ากรีนมาร์เก็ตเพชรบูรณ์มีสารพิษปนเปื้อนอาจทำให้โครงการที่ดีอย่างกรีนมาร์เก็ตเพชรบูรณ์ต้องปิดตัวลงด้านนายไกรสรกองฉลาดรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์กล่าวว่าจังหวัดเพชรบูรณ์กำหนดยุทธศาสตร์เพื่อมุ่งเสริมการเกษตรปลอดภัยและท่องเที่ยวเชิงนิเวศใช้ศักยภาพทางธรรมชาติและวัฒนธรรมที่เป็นจุดเด่นพร้อมยก พร้อมพัฒนายกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนและสังคมอย่างยั่งยืนซึ่งจังหวัดได้ความสำคัญในการส่งเสริมการเกษตรปลอดภัยเป็นนโยบายสำคัญลำดับต้นๆโดยบูรณาการร่วมกับทุกภาคส่วนทั้งภาครัฐภาคเอกชนและประชาชนซึ่งโดยภาพรวมจังหวัดเพชรบูรณ์มีศักยภาพและพร้อมในการเป็นแหล่งผลิตสินค้าเกษตรปลอดภัยสู่ผู้บริโภคโดยสภาพแวดล้อมทางกายภาพดินฟ้าอากาศมีความอุดมสมบูรณ์เหมาะแก่การเพาะปลูกสินค้าเกษตรหลากหลายชนิดปัจจุบันสินค้าพืชผักที่บริโภคภายในประเทศกว่า สี่สิบ สิบเปอร์เซ็นต์ ถูกผลิตที่จังหวัดเพชรบูรณ์ก่อนที่จะมีการกระจายสู่ผู้บริโภคทั่วประเทศด้านโลจิสติกส์จังหวัดเพชรบูรณ์มีชัยภูมิอยู่ที่กึ่งกลางของประเทศมีพื้นที่ติดต่อภูมิภาคถึงสามภาคคือภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคกลางซึ่งจังหวัดกำหนดนโยบายสำคัญบูรณาการทุกภาคส่วนในการพัฒนาส่งเสริมการผลิตและการตลาดสินค้าเกษตรปลอดภัยโดยมุ่งประเด็นไปที่ลดละเลิกสารเคมีเป็นหลักเพื่อเป็นผลดีต่อสิ่งแวดล้อมและสุขภาพของประชาชนภายใต้แผนงานกรีนมาร์เก็ตเพชรบูรณ์ตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำยกระดับความเข้มแข็งส่งเสริมการรวมกลุ่มเกษตรกรจากเกษตรกรรายเดี่ยวเป็นกลุ่มเกษตรกรกลุ่มวิสาหกิจหรือสหกรณ์โดยลำดับโดยที่ปัจจุบันมีเครือข่ายของเกษตรกรที่เข้าร่วมงานทั้ง สิบเอ็ด อำเภอสินค้าภายใต้แผนงานสามารถเชื่อมต่อเข้าจำหน่ายโมเดิร์นเทรดหรือตลาดที่มีการ หรือตลาดที่มีกำลังซื้อสูงอาทิในกลุ่มเครือเซ็นทรัล เดอะมอลล์ แมคโคร และตลาดอย่างอื่นๆอีกมากและปัจจุบันเครื่องหมายรับรองกรีนมาร์เก็ตเพชรบูรณ์ได้รับการจดทะเบียนคุ้มครองด้านทรัพย์สินทางปัญญาจากกรมทรัพย์สินทางปัญญาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว